ก็ เช้านี้นะฮะบรรยากาศเช้าๆตามท้องไร่ท้องนากำลังเดินทาง ไป เส้นปู่ตา ศาลยายเมียนะนี่ก็เข้าตามป่าตามเขา ลำเนาไพร ไปเรื่อยๆแล้วนี่บนถนนนี้ บรรยากาศนะฮะเช้านี้นะฮะที่ เอ่อเราจะไปที่ศาลตายายนะแล้วก็หรือศาลยายเมีย นะ วันนี้นะขึ้นสามค่ำเดือนสามนะช่วงเช้าชาวบ้านเขาก็ จะมีการเซ่นไหว้นะฮะตามประเพณีดั้งเดิมของโบราณโบราณนะฮะ ก็วันนี้เขานัดรวมตัวกันที่ ศาลตายาย ที่ต้นว่านะ หรือศาลยายเมียนะช่วงเช้าเซ่นไก่ช่วงบ่าย หัวหมูนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ สนับสนุนมานะฮะ สภาพถนนนะฮะที่ต้องเดินทางเข้าไปนะฮะใช้เวลาในการเดินทางจากนู่นมานี่ก็เกือบชั่วโมงนะ เออดูนะเหาะก็เหาะเชงก็เชงนะ แต่ก็ต้องไปแต่ก็ต้องไปนะฮะ ภาพและเสียงอาจจะกระตุกกระตักนิดหนึ่งนะฮะ คนขับ ไม่นิ่งนะฮะเออ ดูนี่ฮะนี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะที่เอ่อ ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะช่วงเช้านี้ ก็เป็นการเซ่นไหว้ไก่เพื่อจะดูคางไก่เสี่ยงทายคางไก่นะฮะเขาจะมีการเซ่นไหว้ทุกปีนะ ปีละสองครั้งนะตรงนี้ชุมชนจะมา เอ่อ รวมตัวกันนะฮะช่วงเช้าๆนะช่วงเช้าๆนะฮะแต่วันนี้ ช่วงบ่ายๆผมก็จะนำหัวหมูมาเซ่นไหว้นะ มาทำบุญให้กับศาลยายเมียนะที่เคยให้คุณผู้ชมได้ถูกมาแล้วนะช่วงบ่ายก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันร่วมบริจาคนะสิ่งของกันมานะขอบคุณนะ จะถึงนะนู่นบรรยากาศฮะ เนี่ยเช้าๆนะก็ถือว่าอากาศดี นะหลังจากสองวันที่ผ่านมาฝนตกนะหลังจากสองวันที่ผ่านมาฝนตก แต่เช้านี้ในเมืองตกนะเออ ใครที่อยู่ในเมืองตกนะส่วนคนที่อยู่แถวแถวนี้ ไม่ตกนะรู้สึกว่าเหมือนกับเขาจะเต็มใจนะฮะ ที่ข้างๆบุลูนนะฮะนู่นศาลยายเมียจะอยู่ฝั่งนู้นนะก็สักครู่นะผม ก็คงจะถึงที่หมาย เพราะนั้นอย่าลืมคุณผู้ชมนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะฮะ
มี
ผมละถุงสับแล้วแกว่าติดอะไรเถอะ
โอนนึงพอ
แต่เรือนไทยอะไรบอก
โอ้บิดล้อสว่างเลย เขาโลซีนั่นเคยนะผมไปโอนไปแอนเนาะ
ไฮโลเนี่ย ให้น้องมังกรถึงตลาด
ร่องมาอันดับวันนึง
ช่วยยุ้ยยุ้ยกับโม
เนื้อดับเพลิงเนื้อ
กลัวถึงตลาดกับมังแก้ห้องตลาด
เอากับลิงมันประกันไปจนแล้ว สี่ห้าหกแปดเก้า นั่งร่มน้ำนักการดูเนาะ
สามค่ำเดือนสามนะฮะเราจะเซ่นไหว้ทุกปีนะเราจะเซ่นไหว้ทุกปีนะฮะไม่ว่า เอ่อ เอ่อขึ้นหกค่ำเดือนหกนะแล้วก็ สามค่ำเดือนสามนะฮะแล้วก็เป็นวิธีกรรมตอนนี้กำลังทยอยกันเข้ามานะฮะกำลังทยอยกันเข้ามานะฮะ นะศาลยายเมียนะฮะแต่ก่อนเป็นศาลปู่ตาตอนนี้เรายก ศาลให้ใหม่ นะฝากกดแชร์กดไลค์วันนี้เช้านี้เด้อพี่น้องเด้อใครไม่เคยเห็นพิธีการนะฮะพิธีกรรมของ อ่าชาวกุยนะชาวกุย สุรินทร์เรา ก็นี่ให้ดูนะฮะเช้านี้ที่วิธีการตรงนี้นะฮะ ดูว่าเขามีการเซ่นไหว้แบบไหน
มันก็คลือกระแตะเพชรปะแล้วสะออนที่กันแน่แบบดึงเนาะ
นี่ฮะ
จ้าแล้วก็เอาก็เจ้าใจด้วยคิดแน่
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อใครที่กำลังรับชมดูก็เฮงเฮงรวยรวย
ที่นึกกับบื้นแล้วแน่เถินไม่บื้นทำแน่เออ
เออ เออ อันนี้ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะฮะเป็นรางวัลที่เขาไม่อยาก ใหญ่เมียเออใหญ่เมีย
ยายเงินยายทอง
เออ เออ ก็เรียกกันมาทุกคนเนาะใครที่อยู่นี่เนาะเออมาเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์เราเจ็ดศูนย์เราแปดศูนย์เราแปดศูนย์มา
นู่นศูนย์สาม
แต่ตรงตรงไอ้ถึงไกล
เครื่องเอาเครื่อง
นี่ให้ดูนะฮะบรรยากาศ สดๆที่นี่
ตุ๊กเปิดแต่ตุ๊กเหาะแน่
แปดห้า
เลขไทยเลขหนาเลขไทยเปิดเลขมาติงน้องก็เปิดแต่
เลขไทยนะสี่แปดห้า ให้กับสี่เพื่อสี่แปดห้าเฮ้ย
เก้าเจ็ดศูนย์นะลูกเต้จะงัดไปแปดศูนย์
บิ๊กมา เออไอ้บิ๊กมา
เอ็นโยนไปแล้วก็เล่าไปโตเลยสิ
พูดกับสี่แปดหนึ่ง
ไหนตรงไหนแปดศูนย์
เออ
เออ
เพื่อนเราบอกให้แปด
เต
ไหนไห้นแปดศูนย์ตรงไหน
มาให้แม่แต่หน้ามันเน่หน้าแน่บุญแม่เออ
แล้วไปแข็งแข็งแปดศูนย์แต่ให้บิ
แน่แน่แน่
เนี่ยแปดศูนย์
สนใจแล้วนะ แปดศูนย์
ไปเลขศูนย์เลขแปดนี่
เลย
ไหนแปดศูนย์ไหน
ศูนย์แปดแน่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 
เอ๊ะเออเออ ให้แม่แต่หน้ามันเน่
โอ้
เฮีย
งวดที่แล้วที่ผ่านมาแปดศูนย์ตรงนี้
แน่เลขหนึ่งแน่นี่นเลขหนึ่งแน่แต่นั่นเลขศูนย์แน่ปะเนี่ย
นะ
เฮ้ยให้ไปเลขศูนย์
นี่เออ
เลขแปดก็
หาเกิดเขาไป
นี่
ว้าว
หนึ่ง
นี่ดู
แน่เลขหนึ่งแน่ผมก็แน่เลขศูนย์ก็
อ่า ไอ้ฮะเนี่ยตรงนี้นะเออ
สีแอก็ได้คิดแอ เออดี
เนื้อจาเมแล้ว
นี่ฮะดูเดี๋ยวสักครู่เราจะเสี่ยงทาย
เสีย
นะคางไก่เออคางไก่ เออ
พ่อไม่น้องไงพี่เด้อ
เช้าเรามีการเซ่นไหว้ตามพิธีกรรมของพี่น้องชาวบ้านเรานะฮะก็คือเอาไก่มาเซ่นไหว้แล้วก็พร้อมที่จะดูคางไก่นะเพื่อเสี่ยงทายดูนะ ว่าใครจะมีโชคใครมีวาสนามีลาภมีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะก็จะเซ่นไหว้ทุกปีนะในวันขึ้นสามค่ำเดือนสามแล้วก็ หกค่ำเดือนหกนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมารวมตัวกันแบบนี้ตลอดนะวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะส่วนช่วงบ่ายนะก็จะมี เส้นหัวหมูกับบ้านยายเมียนะกับคนที่ถูกรางวัลแปดสิบที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นรอช่วงบ่ายอีกนะฮะวันนี้ เรามี ให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ นะฮะสดๆที่นี่นะฮะคางไก่
เน่โบยพระมาฮะเน่
ไหน
ได้หนึ่งลบ
เน่
คางไก่เด้อดิก็เสี่ยงจาก
เบลบรอยบี
ได้ลบรอย
คางไก่อย่างเดียว
เบเซีย
เบียเซียนนะเว้ย
เออเบเซียลบรอยละเน่เลยฮะ
ความเบียเซียคือ หันหานะหันขาเออ
เสียก่อนเจ้าบ่
มีการประกวดคางไก่กันนะฮะนะประกวดคางไก่กันเนี่ย
ของอีเวฮะเราจะนับ
เออ ดูประกวดคางไก่กัน
นาโด
แสดงว่าเลขจะออกที่เดิมบ่
แน่แน่บีนะแน่นี่
ของมองเลยเบลบรอยเลย
เออเลขจะออกที่เดิมแล้วมั้งเนี่ย
ได้ลบรอยยังลบ เล็กลบรอยบ่ ไอ้กระนับยังเว้ยไกลเลย
จะนับมาไอ้จะนับ
ไหน
รอย
เฮ้ยกระเตอเดือนสามฮะแน่ออนแต่อารัก
ไหนจะนับแบบไหนเนี่ย เออ
ออนแต่โอผูงแซงเลย
เอออันนี้ฮะ
แน่ ก็ละ
เออมันจะนับ
บอดันไอ้จะนับ
เอออย่างไกลเพื่อนเนี่ย
ของมองกันจะนับ ของอีเว่ขันกระเตอเดือนหกจะนับพูด
นึกผมดู
นี่ของให้จะนับครั้ง
ก็มาเรื่อยๆนะ
นับเลยลูก
เราก็มากันเรื่อยๆนะฮะ ครับคือการ
ไอโอนเออกระเตอเดือนหก
ประกวด คางไก่นะฮะประกวดคางไก่เดี๋ยวดูขออนุญาตนะฮะสวยขนาดไหน
ละแมนบี
คุณผู้ชมดูนะฮะนี่
ละแมนบีเนี่ยละแมนบี
โอ้สวยงามมากๆแล้วโอเคครับขอบคุณนะฮะขอบคุณนะ
สวยมาก สวย
เออเฮงๆรวยๆกันเด้อเออเฮงๆเออถูก
เออ ขอให้ถูกหวยกันทุก ถ้ามันแข็งแข็งอย่างนี้
มันเข่งเข่ง
เส้นเดือน
เข่งเข่งเขาว่าอะไร
เออเส้นเดือนสามลูกหลานไปรับจ้างรับอะไรเขาก็แสดงว่าได้เงินได้ทอง
เออได้เงินได้ทอง
มีความสุขความสบาย
อ่า
คางไก่มันแข็งอย่างนี
อ๋อ
้ ถ้าเดือนหกถ้ามันก้มลงมันจะได้ข้าวดีเขาบอก
อ๋ออ๋อเดือนสามนี่คือไปหากินแดนไกล
เออไปหากินก็ได้กินได้เงินได้ทอง
เออ เออ
ไม่เป็นไข้ไม่เป็นโรคเป็นภัยมาบังเบียดถ้าเป็นแบบนี้
เออ คือพิธีกรรมวันบ้านเรานะฮะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วย ก็แล้วกันนะฮะ
จะรับจะรองเอเด้อ
อ๋อมึงบิ๊กเยี่ยให้ฟังเออลุง บิ๊กเตะสหายถึงทางให้ฟังด้วย
เออจ้าล เนี่ยค่ะไหล
สวัสดีครับคุณกัสุมาหงษานะฮะก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะก็จะมีการเซ่นหัวหมูนะช่วงเช้านี้
เออเนื้อตา
เป็นพิธีการพิธีกรรมชาวบ้านเราก่อนนะฮะ
จะให้โชคลาภเหรอ แอนั่นคุณจ้า จ่าจีจ้าเอ้ย มานาเอออ่อนแต่มาจูนี่ล่ะ
จะได้ไหม
เออเนี่ย ไอ้น้องแกที่มันไหนเลย บอกยกมันไหน นี่นี่ว่า เอ็ดศูนย์แน่แหละฝ่ายอ่ะ แล้วให้ก็ มันก็โชคก็รับแบบเตยเลยเนอะ
ไอ้ท่าอะไรสามตัวเลยไอ้ท่าเลย
โอ้ยแบบแต่รางวัลที่หนึ่งเออ
เออรางวัลที่หนึ่งนี่
แต่สามตัวเลยก็
สามตัวนะ
อืม บุญอย่าบุญดาวเออ โอ้ละตุ เงยดงดาว ยาหกพื้นซ้อหลักอีก แอกาโอ้ยลำเมื่อยาเอ้ยโอนเมื่อยมาเมื่อย
สามมือ
ไปอบครุงเออ เบี้ยไม่เองกินเก่งๆนะโน้ไอ้โน้เวเวจำเดือมาเวเสียพระเฮ้ยนไปเนี่ยบอกเบอร์ทองนไปเสีย บิ๊กเก่งแม่เดือมาอืม ตอนตรงแล้วแต่เก่งกันนัวมือด้วยไปอีตะก็เออง่ายฮะยาเอ้ย ก็ได้หน้า
เรื่อยๆนะฮะ ไม่ใช่ว่า ก็จะมาแบบตลอดนะฮะตรงนี้ นี่คือศาลยายเมีย นะ ที่เราพาคุณผู้ชมได้ขึ้นนะช่วงบ่ายวันนี้ก็ หลายๆคนหลายๆท่านก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ
เคยเน่าจ้าเคยเน่า
ให้ไปที่งวดที่ผ่านมานะฮะ ตรงศาลตรงนี้ ก็ถือว่าชัดอยู่นะฮะก็ถือว่าชัดอยู่นะฮะ ก็มีคนถูกนะวันนี้ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมี มาเอาหัวหมูมาแก้บนนะฮะแต่ช่วงเช้านี้ดูคางไก่ไปก่อน วันนี้นะฮะช่วงเช้านะก็เป็นพิธีกรรมพิธีการนะก็เห็นแล้ว ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะฮะ ก็เช้านี้ร่ำลากันไปครับช่วงบ่าย รอนะรอตรงนี้เราจะมีการ เซ่นไหว้หัวหมูนะหลังจากที่เรา ถูกตัวเลขไปแล้วนะ ช่วงเช้านี้เราก็ร่ำลากันไปเดี๋ยวช่วงใหม่เจอกันใหม่นะฮะ สาธุสาธุนะฮะทุกคนนะฮะเฮงๆรวยๆครับจุงกะสวัสดีครับ